เจริญพร คณะญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายทุกท่าน อาตมาภาพมีนามว่าหลวงปู่งาดำ พุทธสาโร เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ มาสร้างอยู่วัด ป่าบึงโพธาราม ตำบลโนนชัยศรีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ก่อนที่จะเดินทางมาสร้างตรงนี้นี่ อาตมาภาพนิมิตหมายเห็นสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่โบราณ เป็นสถานที่มีความที่เป็นมนต์ขลัง แล้วเป็นสถานที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตข้างหน้า นะ ในพระพุทธศาสนาอีกที่หนึ่ง พอดีจังหวะที่ชาวบ้านไปนิมนต์ไปเชิญชวนมาเนี่ย ตอนแรกอาตมาก็ไม่อยากจะได้มาหรอก แต่ว่า พอมานั่งสมาธิดู พิจารณาดู ปรากฏว่าเห็นภาพต่างๆมันเกิดขึ้นในความเจริญในภายภาคหน้า อาตมาก็เลยตัดสินใจที่จะมาช่วยสร้าง แล้วพัฒนาจะสร้างสถานที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นสถานที่เจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาอีกที่หนึ่ง นะเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราตั้งใจ อาตมาเองตั้งใจสร้างให้ได้9วัด ตอนนี้ได้แล้ว5วัดยังขาดอีก4วัดนี่วัดที่5วัดนี้ นะ แล้วตอนนี้อาตมามาสร้างได้1ปี8เดือนโดยประมาณ1ปี8เดือนถามว่านานไหมมันนานอยู่ถามว่า มันเจริญไหม มันเจริญอยู่ตามที่ท่านเห็นนะมีศาลามี โรงทาน มีอุโบสถกลางน้ำ2ชั้นมี ฐานองค์พระใหญ่มีกุฏิวิหารทุกอย่างพอที่จะ ครบอยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เนื่องจากว่า ในเขตเนี่ยเป็นเขตที่จะเป็นธุรกันดารความเจริญไม่ค่อยที่จะ เข้าถึงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์ มาบอกคณะญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายที่สนใจใครในพระบวรพระพุทธศาสนาสร้างวัดสร้างวาสร้างสถานที่ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่ เจริญรุ่งเรืองทางด้านศาสนาขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีโดยครั้งนี้ อาตมาภาพเองในฐานะที่ หลวงปู่งาดำพุทธสาโรเป็นผู้นำสร้าง จะพยายามสร้างให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในชีวิตนี้ เพราะว่าอาตมาอธิษฐานในชีวิตก็คือเกิดชาติหนึ่งครั้งหนึ่งค่อยได้สร้าง9วัด เพื่อที่ถวายเป็นมรดกของพระพุทธศาสนา และอาตมาตั้งใจว่าจะสร้างจน ชีวิตที่จะหาไม่ เพราะฉะนั้นฝากบุญฝากศรัทธาคณะญาติโยมทั้งหลายทุกท่าน ได้โปรดพิจารณา ตามความเหมาะสมนะท่านมีโอกาสมีเวลาท่านจะมาได้จะเชิญได้เลยขอเจริญพรนะโยมนะสาธุสาธุ ภูเขาควาย
ครับ
ไปตราดจังหวัดจันทบุรีเดินธุดงค์แถวนั้น
เดินธุดงค์ด้วย
แต่
ครับ
จังหวัดตราดจังหวัดจันทร์เขากิเลนประเทศกัมพูชา
ครับ
จะไปมาหมดแล้ว
ครับ
สมัยหลวงปู่ดีท่านอยู่สุพรรณนะ
ครับ
หลวงปู่ดีท่านเมตตาพาเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆอาตมาสมัยนั้นเป็นเณรน้อยเนี่ย
ครับ
เดินไม่ค่อยรู้จักว่าแต่ว่าท่าน ได้พาไปได้มีโอกาสก็เลยได้มีโอกาสได้รับใช้ปฏิบัติท่าน
ครับ
ก็เลยไปสร้างวัดอยู่จังหวัดตราด
ครับ
อำเภอเข้าหมิงเนี่ย
ครับ
ไอ้วัดมุมสงบอำเภอเข้าหมิงเนี่ยอยู่ตั้งหลาย 3-4 ปีได้ประมาณนึง
ครับผม
หลวงปู่ท่านพาสร้างพาทำ แต่สมัยนั้นเนี่ยประวัติอาตมาก็ไม่ได้ไปสึกนะว่าบวชมาแต่น้อยเนี่ย
<laughs>
แต่มีโอกาสได้มีลูกเมียเขาดอก
เออ
อยู่นี่แหละ
ครับ
มันจะตายวันตายคืนวันไหน
ครับ
ไม่มีปัญญาทำมาหากินของเขาดอก
ครับผม หลวงปู่ดำ คิดว่าจุดเนี้ยจะเป็นจุดรวมใจ
อาตมาคิดว่า
ชาวบ้านยังไง
จุดนี้เป็นจุดที่เมื่อก่อนชาวบ้านเขาไม่เคยเข้าวัด เข้าวัดแล้วเขาไม่หลวมเขาเรียกเขาไม่สนิทเนี่ย
ครับ
จะมาพยายามรวบรวมความสามัคคีเกิดขึ้นในวันนี้และจุดตรงนี้เป็นที่จุดศูนย์กลางของอำเภอโพนทอง
เออ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ
หนึ่ง อย่างเช่นมาตั้งใจหนึ่งจัดการแข่งเรือสองลอยกระทงสามกฐินน้ำ
ครับกฐินน้ำ
ซึ่งกฐินน้ำไม่มีหายากนะกฐินน้ำก็ต้องพายเรืออย่างเดียว
อ่าอ่า อ่า
สี่ก็คือ เผาข้าวหลามข้ามปี
ออกมาหลังข้ามปี
นี่ประเพณีแบบนี้ไม่มีใครมี
ครับผมครับ
อาตมาตั้งใจจะทำให้ขึ้นเดี๋ยวต่อไปนี่นะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นฝากบุญนะมีโอกาสมาร่วมบุญด้วยกันพอเด้อ
ครับผมครับผม สาธุครับ
พอไปตักแต่งเด้อพอเด้อ
ครับผมแข่งเรือด้วย